แตงฟ้ามานะครับนี่แตงฟ้านะครับ แตงฟ้า
ว่า
แตงฟ้า
ว่า
ฟ้ากับฟ้า ครับ สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมาก ครับ อ้าว แตงฟ้าเขาเรียกว่าฟัก แตงฟ้าคนลาวบอกว่าแตงฟ้า ฟักลงกันอ่านะครับ
กล้องนี้นะครับ
โตโน่ลิกันกล้องนี้นะคะ
น้องๆน้องๆนะครับช่วยช่วยยับให้ภาพใหญ่ จับด้วยนะครับ
โตโน่ก้มก้มหน้าลงมานิดนึงอ่า
โตโน่ลงก้มลงหน่อยหนึ่งสวยงามมากเลยนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม ครับ กันนะครับกันก้มหน้ามานิดนึงครับหนึ่งสองสาม อีกครับหนึ่งสองสาม
ถ้าเล่นๆก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
ให้ให้กันสลับกับลิศไหม ดูแฟลชจะลงที่ลิศหมดเลย
เอา
เออครับ
น้องๆขออนุญาตผมไปนะครับขออนุญาตน้องสามคนที่อยู่ในในหมวกแดงนะครับสามคนน้องนั่นมาเลยครับ
ครับหนึ่งสองสาม
ครับ เอาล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 ากเตะให้ลากเตะมานั่งด้านหน้าแล้วก็ถ่ายรูป นะครับสามคนนะครับ
โตโน่ครับ
โตโน่ครับ
ขออนุญาตหน่อย
ครับหนึ่งสองสาม
ครับ
ครับหนึ่งสองสาม
ครับเวลาเวลามีน้อยขอขออนุญาตแฟนคลับทุกคนนั้นนะครับ
รีเฟกเข้า
ครับขอให้ลานมาหน่อยเอานั่งด้านหน้าเลยน้องมาข้างหน้าเลยลูกมาข้างหน้าเออเออเออสิบสิบวิขนาดเองเอานางลงเอานางลงเออเอาให้ให้ให้ ขออนุญาต หายคิดถึงพี่คิดถึงจังเลย
หลานพี่สอนราม
ครับ
ยอมเขาหน่อย
เอา
เอาโอเค
ครับ
เอากับพี่สอนรามนิดนึง
ฮะ
พี่สอนราม
กับพี่สอนรามนิดนึง
เอาเอาพี่สอนรามด้วย
อ่ะเด็กๆออกเด็กๆออกค่ะ
อ่าหมดคิวหมดคิว
เอาหมดคิว
กับพี่พี่
ครับเอา
อ่า
โอเคค่ะ
ครับ
เออ
ขอทุกคนเดินหน้ามาครึ่งก้าวครับ
เก้า
อ่าเลยครับ จักถอยนิดนึงจักถอยนิด
ไม่เห็นโน่อะ ใช่ ตั้งแต่รูป
ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามลูกครับหนึ่งสอง
ลิฟที่เก่งมากมุดเรื่อยนะครับเหมาะสวย จ้า
เดี๋ยวหลับตาก่อนก็ได้ฮะ ถ้าแสบตา
ครับ
เออ แอนสลับที่ลิศกับกันนะ
อ่าพร้อมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามดีครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ครับ